สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแลงของมื้อวันที่ 31 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะ มื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ เลขลับสั่งออกต้องออกนะคะ นายใหญ่สั่งออกต้องออกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ชุดนี้งวดที่ผ่านมาเข้ามาเป็น 64 นะคะ ตัวเลขเลขลับสั่งออกต้องออกเข้ามาสองงวดแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะคะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอามื้อนี้นะคะ ตัวเลขเลขลับสั่งออกต้องออก สิได้มาเป็นตัวใดแน่ พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ มื้อนี้นะคะ มีแนวทางตัวเลขเลขลับนายใหญ่สั่งออกต้องออกมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะ ซึ่งตัวเลขชุดนี้นะคะ ที่จริงแล้วก็เป็นของพระอาจารย์ลับนะคะ อาจารย์ลับแล้วส่งมาให้แอดเนาะค่ะ ตัวเลขเลขลับนายใหญ่สั่งออกต้องออกนี่เข้ามาสองงวดแล้ว งวดที่ผ่านมาเข้าเป็นตัวกลับ 64 นะคะ เอางวดนี้นะคะ พระอาจารย์ลาวก็แยกบนแยกล่างให้พร้อมกันกับตัววงกลมตัวเน้นตัวย้ำ แต่ว่าพระอาจารย์ลาวบอกว่าคลิปนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งถึงยอด 30,000 วิวเนี่ย มื้ออื่นเช้า พระอาจารย์ลาวสิตัดตัวเลขให้น้อยลง เหลือน้อยลงกว่านี้นะคะ เอาเน้นๆ เอาแข็งๆ เอาตัวออกเลยว่าซั่น อาจารย์ลาวฝากมาบอกเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปนี้ให้ถึง 30,000 วิวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาตัวเลขมื้อนี้นะคะ ชุดบนนะคะ ชุดบน เลขลับนายใหญ่สั่งออกต้องออก ออกอีหลีเด้อพี่น้อง บ่แม่นออกอีเล่นนะคะ ให้มาสองงวด เข้าทั้งสองงวดเลยนะคะ พี่น้องคะ เอาชุดบนค่ะ 726 624 12 20 23 24 26 นะคะ ชุดบนเนี่ยเน้น 23 24 กับ 26 นะคะ พี่น้องคะ มานี่เลขล่างค่ะ ล่าง 22 33 45 56 47 นะคะ เน้น 45 ชุดล่างพี่น้องคะ เน้น 45 เม็ดเดียว ข้างบนเนี่ยเน้นสามคู่ 23 24 26 ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชุดนี้ คลิปนี้ให้ได้ยอด 30,000 ละ 30,000 วิวเด้อพี่น้องเด้อ 30,000 วิวนะคะ พระอาจารย์ลาวสิตัดตัวเลข เอาตัวที่มันแม่น เอาตัวที่มันสิออกมื้ออื่นให้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาจังไดก็แคปหน้าจอตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ เน้นย้ำอีกรอบหนึ่งชุดนี้นะคะ พระอาจารย์ลาวให้มาสองงวด เข้าทั้งสองงวดนะคะ สำหรับเลขลับนายใหญ่สั่งออกต้องออก เข้าทั้งสองงวดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นงวดที่ 3 นะคะ สำหรับเลขชุดนี้ของพระอาจารย์ลับเนาะค่ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงเฮงปังปังค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ พี่น้องคะ บ่ทันได้ บ่ทันได้มืดบ่ทันได้นั่นปานใดนี่พี่น้องตอนนี้บ่ทันได้เดิกนะคะ5โมง57มีเสียงจิ้งหรีดฮ้องแล้วแม่พี่น้องเข้าสู่หน้าหนาวแล้วมั้ง มันก็เลยค่ำเร็วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าที่จริงบ่ทันได้ถึงทุ่มซ้ำ5โมงนึง5โมง57นะคะพี่น้องคะ เอาแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้ชุดนี้นะคะเลขลับนายใหญ่สั่งออกต้องออกขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์ลับหลายๆค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดีๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ